ไปค่ะ ไปช้อปปิ้งกันแม่ค้ากำลังนั่งรถไฟเข้าบอสตันขาดไม่ได้ก็คือกาแฟนะคะ เราจะมาแวะร้านนี้กันไม่ได้มา 3 สัปดาห์แล้วมารอลุ้นกันว่าเราจะเจอของดีไหม ตัวแรกนะคะจอยก็เจอเป็นลายน้องหมานะคะ ส่วนมากอะไรที่เป็นลายสัตว์อะค่ะจะขายได้เรื่อยๆนะคะสำหรับคนรักสัตว์เนาะตัวนี้จอยเลือกที่จะหยิบมานะคะ ต่อมาอันนี้สภาพเหมือนใหม่เหมือนใหม่เหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ คือแบรนด์ Zara นั่นเองนะคะ เป็นสไตล์ผ้าทวีตนะคะ ช่วงนี้สไตล์ blazer ก็เริ่มที่จะขายดีแล้วนะคะ พยายามหาเอามาขายเน้นให้เป็นผ้าลีนินเข้าไว้นะคะ ผ้าลีนินเนี่ยจะขายดี ลายตารางลายแพลดนะคะ จอยซื้อทั้งปีเลยนะคะ ซื้อเก็บไว้ที่จะขายช่วงสิ้นปี แต่ว่าแม่ค้าก็โพสต์ลงแล้วนะคะ เผื่อบางคนเขาอยากจะซื้อเก็บนั่นเอง ต่อมากางเกงลายแบบนี้เหมาะที่จะขายช่วงหน้าใบไม้ร่วงนะคะ ซื้อเอามาก่อน เดี๋ยวครึ่งปีหลังเราจะได้ขายกัน อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่ามีป้ายห้อยของใหม่ คือมันสังเกตง่ายมากเลยเวลาอะไรที่มันป้ายห้อยแบบนี้นะคะ แล้วเป็นแบรนด์ที่จอยขายได้ด้วยคือแบรนด์ Talbot นั่นเองแนะนำนะ ใครจะขายแบรนด์นี้แนะนำให้เลือกไซส์ใหญ่เข้าไว้ ถ้าต่ำกว่าไซส์ L อะค่ะ จะขายค่อนข้างช้า แต่ถ้าไซส์ XL ขึ้นไปยัน plus size อะค่ะ สามารถขายได้เร็วแล้วก็สามารถขายได้กำไรค่อนข้างดีเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสไตล์กางเกงหมดเลยนะคะ จะราคาเดียวเท่านั้นคือ 6 เหรียญ49 1 เหรียญเทียบเท่ากับ 35 บาท เมืองไทยเรานะคะ แล้ววันนี้ป้ายแท็กสีเขียวได้ลดราคาครึ่งหนึ่งด้วย จอยชอบลวดลายนะ แต่ว่าแบรนด์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ถ้าแบรนด์ที่ไม่ค่อยดีแบบนี้จอยเลี่ยงที่จะไม่เอานะคะ อันนี้เป็นของใหม่ค่ะ แบรนด์ Banana Republic นะคะ ถ้าเป็นของใหม่จอยเลือกที่จะเอาเห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นลายตารางนะคะ แม่ค้าเลือกซื้อทั้งหมด ต่อมาเป็นแบรนด์ Boden นะคะ ใครเจอแบรนด์นี้ลองเลือกหยิบมาขายดูนะคะ ขายได้เรื่อยๆนะคะ ก็ขายได้ประมาณ 30-40 แล้วแต่แบบบางรุ่นน่ะสามารถขายได้ถึง 50 เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าที่แม่ค้าเลือกมา อันนี้คือ J. Crew Collection นะคะ อะไรที่เป็น ผ้าลายลูกไม้แบบนี้จอยมักจะเลือกซื้อเอามาขายนะคะ แล้วเป็น Collection ด้วยนะคะ ก็จะเป็นลายที่ราคาแพงที่สุดของแบรนด์ J. Crew เลยนะคะ ต่อมาแม่ค้าเจอตัวนี้เห็นเป็นผ้าหนังของใหม่ด้วย แต่เช็คราคาแล้วขายประมาณ 20 เหรียญเองค่ะ ขายได้ราคาค่อนข้างต่ำแบบนี้แม่ค้าเลือกที่จะไม่เอามาเนาะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew ของใหม่ป้ายห้อยแบบนี้นะคะ ไม่พลาดที่จะหยิบมา แล้วก็เจออีกตัวหนึ่งแบรนด์ J. Crew เหมือนกัน เหมาะที่จะขายช่วงหน้าสปริงที่จะถึงค่ะ เผื่อใครยังไม่รู้จักอะนะ อันนี้คือ Dress Forum ค่ะ เป็นบูติกแบรนด์นะคะ ส่วนมากแม่ค้าที่เขาขายออนไลน์กันนะคะ เขาจะชอบเลือกซื้อแบรนด์นี้มาขายกัน เจอลายตารางนะ อีกตัวหนึ่งนะคะ สไตล์แบบนี้เลือกหยิบมาค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบิลใบเสร็จนะคะที่แม่ค้าไปซื้อนะคะ วันนี้แวะไปแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ จอยซื้อไปน่าจะประมาณสัก 30 ตัวนะ ยอดเงินคือ ประมาณ 160 เหรียญ เห็นไหมเนี่ยค่ะ จ่ายเงินไปประมาณ 160 เหรียญนะคะ วันนี้สินค้าที่ได้ลดราคาเนาะ ถ้าเอางี้จอยจะ บอกทีเดียวเนาะ ถ้าเป็นชุดเดรสเนี่ยตัวละ7เหรียญ99นะคะ เสื้อ4เหรียญ99 กางเกงยีน7เหรียญ49 กางเกงธรรมดา6เหรียญ49นะคะ อันนี้คือราคาใน Goodwill มือ2เนาะ แล้ววันนี้ จอยได้ตัวที่ลดราคาด้วยได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนะคะ วันนี้จอยเลือกซื้อมา 30 ตัวเนาะ แต่ว่าสินค้าที่ลดราคาครึ่งหนึ่งอะ10 ตัวคือโชคดีมาก เวลาจอยเลือกของเนี่ย จอยก็ไม่ได้ดูนะว่าเอ๊ะ อันไหนมันลดราคานะคะ จอยจะเลือกแบรนด์เป็นหลักแล้วก็เลือกแบบทรงเสื้อผ้านั่นเองเนาะ โอเค วันนี้ที่เขาลดราคาน่าจะเป็น ป้ายแท็กสีเขียวนะคะอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าป้ายแท็กมันคืออะไร ป้ายแท็กนะคะ เผื่อใครเข้ามาติดตามแล้วยังไม่รู้เนาะจอยเนี่ยเป็นแม่ค้าขายออนไลน์อยู่ที่อเมริกานะคะจอยขายทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark สินค้าที่จอยไปเลือกซื้อมาขายส่วนมากก็มาจากร้าน Goodwill มือสองนั่นเอง แต่ว่าร้านมือสองเขาก็มีสินค้าของใหม่ด้วย นอกจากนั้นก็จะไปร้าน TJ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ อันนี้คือเป็นแหล่งที่จอยซื้อสินค้าจริงๆอ่ะสามารถซื้อได้ที่อื่นด้วยแล้วแต่สะดวกเลยว่าใครจะไปหาสินค้าที่ไหนที่สามารถเอามาขายทำกำไรได้ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปตามร้านที่จอยว่านะคะ ไปที่ไหนก็ได้yard sale ก็ได้ Ross ก็ได้ Macy's ก็ได้ หรือซื้อออนไลน์หรือที่ไหนก็ได้ที่เราสามารถหาสินค้าได้เนาะอ่ะโอเค อย่างที่จอยบอกว่าสีที่เขาลดราคาเป็นสีเขียว แต่อันนี้คือสีฟ้า เขาจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ เขาจะมี 4 สี ทุกสัปดาห์เนี่ยเขาจะมี 1 สีที่มันอยู่ครบมาเดือนหนึ่งอะค่ะนะคะ ลดราคาครึ่งหนึ่ง พอเขาลดเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะหยิบสีนั้นออกไปเหมือนสัปดาห์นี้ลดสีเขียวใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมาหยิบไอ้ทุกอันที่มันมีสีเขียวเนี่ยเอาออกไป เอาออกไปไหนคะ เอาไปอยู่ที่ Goodwill Outlet นั่นเองก็คือจะเป็นชั่งน้ำหนัก หรือจะเป็นลายตัวนะคะ แล้วแต่ เนาะพอมันอยู่ใน Goodwill Outlet เสร็จ พอมันขายไม่หมดมันไปไหนต่อคะ มันก็ส่งกระจายกระจายไปที่อื่นนะคะ บางทีก็จัดส่งไปที่เมืองไทย จัดส่งไปประเทศโลกที่ 3 ประเทศต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ นะ อันนี้แหละคือเหตุผลว่าเพราะอะไรสีเขียวเนี่ยมันถึงได้ลดราคา 50% โอเค เรามาเริ่มดูเลยดีกว่าว่าแม่ค้าได้อะไรบ้าง มาดูตัวแรก ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาดีไม่เอาดีนะคะ อันนี้คือแบรนด์ Zara เนาะ พักหลังๆตัวไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่ แต่ว่าดูตัวนี้ดูสภาพดีเป็นผ้าทวีต ผ้าทวีตเนี่ยเราต้องสังเกตดีๆ เพราะว่าผ้าทวีตเนี่ยเวลาเราใส่ไปนานๆใช่ไหมคะ มันจะเป็นขน มันจะคล้ายๆพวกผ้าไหมพรมอะค่ะ เพราะว่าเวลาใส่เนี่ยเนื้อผ้าเสียดสีนะคะ หรือแม้กระทั่งบางคนอะใส่กระเป๋าสะพายอะแล้วตัวกระเป๋าอะมันเสียดสีด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วเวลาเราใส่อะช่วงแขนกับช่วงตรงนี้มันก็เสียดสีกัน พอมันเสียดสีมากๆเนี่ย มันทำให้ตัวเนื้อผ้าน่ะมันเป็นขุย พอมันเป็นขุยแล้วเวลาเราเอามาขายอะค่ะ มันจะมีปัญหา ถ้าเรามีเครื่องอะค่ะ เครื่องตัดขุยอะก็ตัดไป แต่ว่าเนื้อผ้าบางอย่างมันก็ไม่สามารถทำความสะอาดได้หมดเนาะ ก็ยังไงเลือกดูดีๆ แล้วกันเนาะ คือตัวเนี้ยจอยมองว่าเอ๊ะเนื้อผ้ามันดูดี คือมันไม่เป็นขุย จอยก็เลยเลือกเอามาเนาะ ตัวเนี้ย เจ้าหน้าที่เขาคิดถูก ปกติมันต้อง7เหรียญ99 เขาคิดแค่4เหรียญ สงสัยเขาจะเป็นเจ้าหน้าที่ใหม่หรือเปล่า จอยก็ไม่มั่นใจนะ คือมีหลายตัวเลยอะที่เขาคิดราคาถูกนะคะ คืออยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่แต่ละคนนะคิดราคาไม่เหมือนกัน เขาคิดราคาไม่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ความโชคดีของแต่ละคนไปนะคะ เพราะว่า ทุกร้านที่จอยไปเจ้าหน้าที่แต่ละคนคิดไม่เหมือนกัน เสื้อบางอย่างเนี่ย มันสมควรจะต้องแบบเป็นแค่แบบเสื้อทีเหรียญ99 เซนต์แต่บางคนเขาคิด4เหรียญ99 เซนต์นะคะ จอยส่วนมากจอยก็ไม่ค่อยแย้งอะไรเท่าไหร่ นอกจากว่าบางอย่างเรามองว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อะไรเงี้ย เราถึงจะแย้งเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือได้มา4เหรียญได้มาถูกมาก จอยว่าราคาขายน่าจะอยู่ราวๆสัก 35-40 นะตัวนี้ โอเค ต่อมาอันนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นผ้าหนังตอนนี้ผ้าหนังเราหมดช่วงขายไปแล้วนะ แต่ว่ามันห้ามใจไม่ได้นะ เวลาเจอของใหม่แบบนี้มันต้องหยิบมานะคะ แบรนด์ก็คือ Anteller นั่นเองเป็นผ้าหนังโทนสีฟ้าแล้วจอยสามารถหารูปนางแบบใส่แล้วรูปนางแบบใส่เขาก็ใส่สวยด้วยนะคะ ก็โชคดีไปนะคะ ตัวนี้ได้มา6เหรียญ49เนาะเป็นทรงกางเกงนะคะ ราคาในช็อปขายอยู่ที่68เหรียญนะคะ จอยก็น่าจะขายอยู่ราวๆ35นะ มาเรามาต่อกัน อันนี้คือชุดเดรสนั่นเองค่ะ เป็นลายดอกช่วงนี้รีบหาชุดเดรสมาขายนะคะ จอยลองเช็คจากสินค้าที่จอยขาย 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ช่วงนี้จอยจะขายเดรสกับเสื้อซะส่วนใหญ่นะคะ กางเกงเนี่ยไม่ค่อยขายเลย ไม่ค่อยขายแต่แม่ค้าก็ซื้อจังเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเจอของดีเงี้ยเราก็ต้องซื้อมาเนาะ นี่ค่ะ แบรนด์อันนี้คือ Boden นะคะ เป็น ลายดอก เป็นชุดเดรสแบบนี้เนาะ ก็น่าจะขายอยู่ราวๆสัก 30-35 นะคะ ต่อมา ลายนี้มันหมดช่วงขายไปแล้วนะคะ แต่ว่าจอยเนี่ยซื้อเก็บเอาไว้จะขายแบบครึ่งปีหลังนั่นเอง แบรนด์คือ Talbots ค่ะ รุ่นนี้จอยขายไปน่าจะประมาณสัก 3 ตัวหรือ 4 ตัวแล้วนะคะ แล้วอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ด้วย และที่สำคัญรุ่นนี้ด้านปลายขาด้านล่างอะค่ะ มันมีเหมือนแบบเป็นโบเนี่ยค่ะ น่ารักดี แล้วจอยมีรูปอยู่แล้ว เพราะว่าเราเคยขายแล้วนะคะ จอยก็ใช้ relist สินค้าเอาเนาะ แล้วก็เปลี่ยนไซส์เอาอะไรเอาเนาะ รุ่นนี้จอยขายประมาณ 29 เหรียญนะคะ ต่อมา อันนี้ลาย plaid อีกแล้วนะคะ บอกแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเขาจะบริจาคสินค้าช่วงหน้า winter นะคะ ใครอยากมีสินค้าหน้า winter ขายกลางปีหลังแนะนำให้เลือกซื้อเอามาขายเนาะ อย่างจอยเนี่ย จอยชอบขายพวกแบบชุดเดรสกางเกงอะไรเงี้ยที่เป็นลาย plaid ประมาณนี้ช่วงหน้า holiday นะคะ เวลาจอยเจอจอยมักจะซื้อเก็บเสมอเนาะ อันนี้เป็นชุดเดรสปลายแขนน่ารักเนาะ แบรนด์เดียวกันกับกางเกง คือ Talbots นั่นเอง เป็นชุดอย่างนี้ค่ะ เนาะฝรั่งเขาชอบใส่ประมาณนี้กันเนาะ ก็ชุดเดรสน่าจะอยู่ราวๆ35ถึง40 ต่อมาอันนี้ กระโปรงได้น่าจะได้มาตัวเดียวนี่ค่ะ แต่ว่าเป็นของใหม่ แบรนด์คือ Title 9 ค่ะ ราคาป้ายอยู่ 69 จอยน่าจะขายอยู่ประมาณ 30 เหรียญเนี่ยค่ะ เป็นทรงกระโปรงกางเกงข้างในเขาก็เป็นกางเกงข้างในเนาะ แบรนด์ Title 9 เป็นแบบนี้ค่ะ ตัวโลโก้จะเป็นแบบจุดๆ 9 จุด ต่อมาตัวนี้ รู้สึกอันนี้จะเป็น J. Crew นี่ค่ะ J. Crew เขามีหลายป้ายนะ สังเกตอ่านเอา สังเกตอ่านเอานะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าวูเป็นชุดเดรสสามารถใส่ทำงานได้ก็มองว่าสไตล์น่ารักดี แล้วก็แขนเป็นประมาณนี้ ต่อมา อันนี้ค่ะ Banana Republic มาพร้อมป้าย ลายแบบนี้จะขายได้ช่วงหน้า Fall Season นะคะ ช่วงหน้า Fall Season คนก็จะฮิตกางเกงลาย plaid ประมาณนี้เนาะ นี่จอยน่าจะขายอยู่ประมาณ 35 เหรียญนะคะ เป็นกางเกงใส่ทำงาน ต่อมา แบรนด์ Talbots ค่ะ อันนี้เป็นของมือสองแต่ว่าสภาพดีมาก สภาพดีมาก สภาพเหมือนใหม่เลยนะคะ เป็นกางเกงใส่ทำงานเหมือนกัน ส่วนมากกางเกงสไตล์นี้จอยขายประมาณ 25 นะคะ ได้กางเกงเพียบเลย ได้กางเกงเพียบเลย คือตั้งใจไปอ่ะ ตั้งใจจะหาแบบว่า <laughs> เป็นชุดเดรสนะคะ แต่ว่าชุดเดรสได้ไม่เยอะ ได้เป็นกางเกงซะส่วนใหญ่เนาะ และอย่างที่บอกจอยไปแค่สาขาเดียวเองเนาะ อันนี้คือ White House Black Market เป็นของใหม่ นี่ค่ะ ผ้าจะเป็นแบบผ้าเนื้อหนานะคะสำหรับใส่หน้า fall กับหน้า winter นะคะ ทรงกางเกงเป็นสไตล์แบบว่า casual นะคะ เพราะว่าเป็นทรงพูออนแล้วก็ผูกด้านหน้าเนาะ ต่อมาตัวนี้ ลายนี้ตัวไม่เคยเจอเลยครั้งแรกที่ได้ แบรนด์คือ Talbots ค่ะ สีและลายอย่างเงี้ยขายช่วงหน้า Fall Season นะคะ เห็นไหมคือช่วงหน้า Fall โทนสีอ่ะมันจะเป็นโทนสีแบบเข้มๆเนาะ แล้วที่สำคัญมาพร้อมเข็มขัดจอยไม่รู้จริงๆมันมาพร้อมเข็มขัดหรือว่าคนที่เขาบริจาคเขามีเข็มขัดมาด้วยเนาะจอยก็ได้มาเป็นแบบนี้เลยเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะขายเท่าไหร่ ต้องลองไปเช็คดูก่อนว่าคนอื่นขายเท่าไหร่ ต่อมา Talbots อีกแล้ว วันนี้เจอ Talbots เยอะมากเลย อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายนะคะ ราคาป้ายอยู่ที่ 79 เหรียญ กางเกงแนวนี้จอยขายไปหลายตัวแล้วนะคะ จอยตั้งราคาอยู่ที่ 35 เหรียญนะคะ เนาะ เพราะเป็นของใหม่ด้วย ต่อมาอันนี้คือแบรนด์ J. Crew เห็นไหมว่า ตัวป้ายอะแตกต่างกับเมื่อตะกี้เห็นจะเป็นแบบสีน้ำเงินนะคะ ให้สังเกตเอาเนาะ อันนี้เป็นของใหม่มาพร้อมป้าย โทนสีเขียวอย่างนี้ก็ขายช่วงหน้า fall ค่ะ เป็นชุดเดรสเนาะ ช่วงนี้ต้องหาแบบโทนสีสีเข้าไว้นะคะ เพราะว่าช่วงซัมเมอร์เราจะขายสีสีดี แบรนด์ Talbots อีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโทนสีแล้วก็ลายเพสลีย์ เป็นชุดเดรสน่ารัก จอยชอบขายแนวๆนี้นะ จอยชอบ จอยว่าน่ารักดีสวยดี ต่อมาอันนี้เป็น Lilly Pulitzer ค่ะ ก็ขายดีช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีแล้วอันนี้เป็นกางเกงใส่ออกกำลังกาย ถ้าเป็นของใหม่อ่ะ ขายอยู่ประมาณ 79-89 นะคะ อันนี้ของมือสอง จอยน่าจะขายอยู่ไม่ถึง 30 อ่ะ เพราะว่าด้วยสภาพมันผ่านการใช้งานมาด้วย มันก็แบบเวลาจับแล้วมันจะรู้สึกเป็นขนๆขุยๆหน่อยเนาะ แต่ว่าอันนี้ได้มาถูกจอยก็เลยเลือกซื้อมา ต่อมาแบรนด์นี้ก็ขายดีเหมือนกัน เห็นป้ายไหมบาบาร่านะคะ อันนี้คล้ายๆกับจูดคอนเนลลี่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นชุดทรงประมาณนี้ เนื้อผ้าจะเป็นแบบผ้าสแปนเด็กซ์ลื่นๆ ยืดๆเนาะอันนี้ขายประมาณ 30-35 นะคะ ต่อมา Talbots รู้สึกอันนี้ของใหม่ ได้ของใหม่อีกตัวนะคะ แบรนด์ Talbots เห็นไหม นี่ค่ะ ของใหม่เพราะว่าเขายังมีกระดุมแถมให้ นี่ค่ะเป็นทรงกางเกงสีดำขาย 35 เหมือนกัน พวกสไตล์แบบนี้จอยขายไปเยอะละ มาตัวนี้เขาคิดเหรียญเดียวเอง คิดถูกมาก ถ้าเป็นสาขาอื่นอ่ะ เขาต้องคิด4เหรียญ99 นะคะ อ่ะ อันนี้คือ Standard James Pierce นะคะ เป็นแค่แบบเสื้อ basic แต่ว่า basic แบบเนี้ยขายได้ประมาณ 25 เหรียญถึง 30 เหรียญเลยนะ จำไว้นะแบรนด์นี้ใครเจอลองเลือกหยิบมานะ ส่วนมากเป็นแค่ basic เนาะอย่างที่จอยบอก อ๋อ อันนี้แม่ค้าเอามาใส่อยู่บ้านค่ะ เป็นแบบคล้ายๆแบบพวก กางเกง casual นะคะ นี่ใส่ออกกำลังกายก็ได้ แม่ค้าซื้อมาใส่นะตัวนั้น ต่อมาอันนี้น่ารักมากเลย ตอนแรกจอยนึกว่าน่าจะขายได้ประมาณ 35 แต่จอยลองเช็คดูคนมีของเยอะมากนะคะ แล้วก็ขายกันประมาณ 25 เหรียญอะตั้ง 25 เหรียญมีโอกาสขายถ้าแบบ 30 35 ใช้เวลานาน เพราะว่าหลายร้านมากเลยเป็น 10อะที่เขามีสินค้านะคะ อันนี้คือแบรนด์ J. Crew แล้วก็เป็นลายดอกโทนสีฟ้าเหมาะที่จะขายช่วงหน้าสปริงเนาะ ต่อมา ตัวนั้นไม่เท่าไหร่มาเจอตัวนี้ ตัวนี้แบบจอยตั้งใจว่าโอ้โหต้องได้ 40 แน่ๆเลยราคาขาย แต่พอไปเช็คมีคนเขามีสินค้า จอยว่าเกือบเกือบ30 เจ้าอะที่เขามีสินค้ากันนะแล้วคนที่เขาขายไปอะจอยเพิ่งเห็นแค่คนเดียวเอง แล้วขายเป็นของใหม่พร้อมป้ายราคา 35 เหรียญอะเออแล้วจริงๆ ปกติถ้าเป็นแบบ J. Crew Collection นะคะ จะต้องตั้งราคาได้เยอะ อันนี้ก็คือ J. Crew แล้วก็ Collection เนี่ยเห็นไหมคะ ส่วนมากจะเป็นป้ายสีดำแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือมันจะเป็นลายที่แบบ High End ขึ้นมาหน่อย เวลาถ้าเจอป้ายเนี้ยเราจะต้องขายได้ราคาดีเนาะ พอเจอปุ๊บจอยรีบหยิบเลย เพราะส่วนตัวชอบลายลูกไม้อยู่แล้ว แล้วด้วยโทนสีอะมันแบบสีแสบตา สีที่แบบมันต้องขายดีแน่ๆ แต่พอมานั่งเช็คดู เฮ้ยมันแบบขายได้น้อยมากๆ จอยก็เลยไม่น่าจะตั้งราคาแพงนะคะ ก็อาจจะอยู่แบบ 25-30 อะไรเงี้ย เพราะบวกด้วยมีคนที่เขามีสินค้ากันเยอะ ถ้าจอยเนี่ยเช็คในร้านเนาะ เช็คแบบสินค้าราคาในร้าน ถ้าจอยรู้ว่ามีคนเขามีสินค้ากันเยอะ จอยเลี่ยงที่จะไม่เอามานะคะ เพราะว่าด้วยที่มันมีตัวเลือกเยอะกว่าคนก็จะมาถึงเรา กว่าคนเขาจะมาซื้อเราเนี่ย คือมันมีตัวเลือกเยอะไง เขาอาจจะไม่ซื้อเรา เขาอาจจะไปซื้อคนอื่น นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เลยบอกเอาไว้ ถ้าใครมีเวลาก็เช็คแล้วกัน แต่ส่วนมากจอยก็ไม่ได้เช็คอะไรขนาดนั้น จอยจะเช็คต่อเมื่อสินค้าที่แบบเราไม่รู้จัก หรือว่าเรารู้จักแล้วเราไม่มั่นใจอะไรเงี้ย จอยเช็ค แต่ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บชอบจอยหยิบเลยเนาะ ต่อมา Rachel Zoe ค่ะ ไปหาผ้าลีนินกันมานะ ช่วงนี้ผ้าลีนินจะ ขายดี เดี๋ยวนะ มันไม่ซูม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เนี่ย อ่ะ Rachel Zoe นะคะ เป็นผ้าลีนิน ไปหากันมานะ อันนี้น่าจะขายอยู่ราวๆ 20-25 นะคะ ต่อมาอันนี้ของใหม่ ของใหม่มาพร้อมป้าย Calvin Klein นั่นเอง นี่แหละ น่ารักดีเป็นโทนสีฟ้าขาว เป็นประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คอเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างหลังเวลาใส่อะมันก็จะไขว้จอยชอบลายแต่ว่าลายน่ารักดี เพราะว่าข้างบนอะเป็น polka dot ใช่ไหมคะ แล้วข้างล่างก็เป็นลายริ้วๆนะคะจอยมองว่าน่ารักดี ต่อมา อันนี้กางเกง คราวที่แล้วได้กางเกงสีขาวมา อันนั้นแม่ค้าใส่ได้ แม่ค้าเก็บไว้ใส่เนาะ อันนี้ก็มาเจออีกตัวหนึ่งแต่อันเนี้ยเบอร์6 Ann Taylor ค่ะ ขายประมาณ 30 เหรียญเนาะ เป็นโทนสีขาวกางเกงสีขาวเนี่ยจะขายดีช่วงสปริงกับซัมเมอร์นะคะ ฝรั่งชอบใส่มากกางเกงสีขาว คนไทยเราไม่ค่อยใส่สีขาวเนาะ ส่วนมากคนไทยเราก็จะใส่แบบสีดำเนาะ สีดำกับผ้ายีนเป็นหลักอะไรเงี้ย แต่คนที่เนี่ยชอบใส่สีขาวค่ะ จอยก็เลยพยายามหาสีขาวเอามาขาย ต่อมาอันนี้คือ Dress Forum นะคะ อันนี้คือ boutique brand สามารถซื้อราคาส่งเอามาขายได้ แต่จะบอกว่าราคาส่งขายแพงนะ เพราะว่าจอยสามารถซื้อราคาส่งได้เนี่ย จอยบอกให้ได้เลย คือสไตล์แบบนี้นะ ราคาส่งอยู่ประมาณ 28 เหรียญต่อตัว ถ้าแบบเป็นชุดเดรสประมาณ 35-38 แล้วเขาเอามาขายกัน ก็เพิ่มไปประมาณแบบ2เท่า 2 เท่าเนาะ ราคาป้ายที่เขาขายกัน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบจอยมองว่าน่ารักดี เป็นเชิ้ตเดรสนะคะ ประมาณนี้ น่าจะขายอยู่ราวๆ25 เอาเร็ว 25 นะคะ ต่อมาแบรนด์นี้ แบรนด์นี้ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก search หาก็ search หาใน eBay ก็ไม่เห็นมีใครขาย เนี่ยค่ะ แบรนด์นี้ เลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นลายน้องหมา คือมันต้องมีคนที่แบบรักสัตว์อะเนาะ รักสัตว์แบบชอบน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีแน่ๆค่ะ น้องเราก็เลยเลือกซื้อมา น่ารักดี ขายเท่าไหร่ยังไม่รู้ ขายเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ อ่ะ ต่อมาเป็นชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ แบรนด์นี้เป็นครั้งที่2ที่จอยได้มา ก็น่าจะขายอยู่ราว30-35 เดี๋ยวนะ มันไม่ซูมแป๊บนึงนะคะ อ่ะ แบรนด์ประมาณนี้เป็นของใหม่ไซส์อะไรอะไซส์6 เหมือนคราวที่แล้วได้มาก็เป็นไซส์6 แต่ว่าทรงจะไม่เหมือนกัน นี่มีความแอบเซ็กซี่แหวกข้างหน้าด้วย เออ น่ารัก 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 แล้วก็ได้มา อันนี้ 2 ตัวเป็นของใหม่นะคะ แบรนด์คือ Lands End นะคะ แปลกมาก ตัวแรก เจ้าหน้าที่ก็คิด4เหรียญ พอเขาเห็นตัวที่2 เขาคิด7เหรียญ99 เขาบอกว่าเป็นชุดเดรส จอบอกว่า you คิดผิดไหม อันนี้มันเป็นชุดว่ายน้ำนะ มันไม่ใช่ชุดเดรสนะ คือตัวแรกคิด4เหรียญนะ โอเคแล้ว แต่พอมาตัวที่2 เขาไม่ได้สังเกตหรอก เพราะว่าเวลาเขาคิดเขาก็คิดพร้อมกันอะไรเงี้ย อยู่ดีอีกตัวนึงมาคิด7เหรียญ99เนาะ จอก็เลยแย้งเขาไป อันนี้ค่ะคือ Lands End เป็นชุดว่ายน้ำเนาะ ตัวหนึ่งได้4เหรียญ ตัวหนึ่งได้4เหรียญ99นะคะ เนาะ เป็นชุดว่ายน้ำของใหม่ ต่อมา ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตัวว่าน่ารักน่ารักดีอันนี้แต่ว่าสำหรับแบบว่าแม่นางตัวใหญ่นะ แบรนด์นี้สำหรับสาวร่างใหญ่ไซส์ใหญ่น่ารัก จอยชอบมากแต่ว่าแบรนด์นี้ส่วนมากเขาจะเน้นขายแบบว่าไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้เนาะเป็นลายดอกอย่างนี้เนาะแขน ข้างบนสีหนึ่งนะ แล้วให้ดูด้านล่าง ด้านล่างมันคืออีกสีหนึ่งมันเป็นแบบเหมือนไล่สี ombre ค่ะ เนาะคือมันจะเป็นสีอ่อนแล้วก็เป็นสีเข้มด้านบน น่ารักมาก น่ารักมาก ส่วนมากแบรนด์นี้น่าจะขายได้อยู่ราวๆ40 ถึง 50 นะคะ จอยเคยขายแล้วแบรนด์นี้อ่ะจำไว้เนาะไม่ค่อยได้เจอหรอกหายากเหมือนกันแบรนด์นี้ นะใครเจอก็ลองเลือกซื้อเอามาขายแล้วกัน จบ จบหมดแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าแม่ค้าไปแค่ร้านเดียวเท่านั้นนะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ วันนี้วันที่จอยไปเป็นวันศุกร์นะ เท่ากับว่าสัปดาห์นี้จอยไป2รอบเลยนะคะ รอบแรกไปคือได้ของเยอะไง เมื่อไหร่ที่ได้ของเยอะพยายามกลับไปอีกนะคะ อันนี้ก็แค่ร้านเดียวเท่านั้นจอยมองว่าโอ๊ยมันเต็มกระเป๋าแล้ว ไม่อยากเขาเรียกไงอ่ะคือเราได้ไปแล้วรอบหนึ่งสัปดาห์นี้นะคะจอยก็เลยไม่อยากจะเอ้ยเอาให้มันหนักเกินไปเนาะก็เลยโอเคงั้นไปแค่สาขาเดียวแล้วก็กลับนะคะ ก็ช้อปปิ้งน่าจะประมาณสัก2ชั่วโมงนะ2ชั่วโมงช้อปปิ้งก็เสร็จก็กลับมาบ้านพอกลับมาบ้านเสร็จก็กินข้าวอย่างที่เห็นนะคะ กินข้าวก่อนเพราะว่าทั้งวันคือกินแต่โดนัทไปอันหนึ่งนะคะ คือวันนี้วันศุกร์ห้ามกินเนื้อสัตว์ไงพอไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยจอยไม่สามารถแบบว่าซื้อแซนด์วิชได้เพราะว่าแซนด์วิชนะมันมาพร้อมเนื้อสัตว์เนาะก็เลยขนมปังอันนึงกาแฟตอนเช้าแก้วนึงขากลับมาอีกแก้วนึงพอกลับมาบ้านก็กินข้าวก่อนกินข้าวเสร็จก็เนี่ยค่ะรีวิวสินค้าให้ดูเดี๋ยวรีวิวสินค้าเสร็จต้องนั่งทำงานต่อต้องนั่งทำงานต่อเพราะว่าคราวที่แล้วที่ไปซื้อของมาก็ ยังโพสต์ไม่หมดเลยค่ะยังโพสต์ไม่หมดเพราะว่ามันค้างคามาตั้งแต่ที่แบบไปช้อปปิ้ง TJ Maxx มาหนักๆเนาะ2สัปดาห์ก็แบบของเยอะพเนินแบบว่าต้องรีบทยอยโพสต์ลงนั่นเองนะคะก็ช่วงนี้นะรีบเลยรีบไปหาเสื้อผ้า ที่เป็นช่วงหน้าสปริงกับซัมเมอร์มาขายนะคะเพราะว่าตอนนี้คนเขาเริ่มซื้อกันแล้วคนเขาจะซื้อ ช่วงนี้ไปยันถึงเดือนเมษเดือน5นะคะเดี๋ยวเดือน5เสร็จเนี่ยมันจะเงียบลงเพราะว่าเป็นช่วงซัมเมอร์พอซัมเมอร์เนี่ยคนเขาก็จะท่องเที่ยวนะคะท่องเที่ยวมันก็จะขายไม่ค่อยได้บวกด้วยที่จะเป็นช่วงกลางปีช่วงกลางปีเนี่ยตามแบรนด์เสื้อผ้าอะไรหลายๆที่เนี่ยเขาก็จะลดราคากลางปี นะคะพอเขาลดราคาช่วงกลางปีช่วงซัมเมอร์อย่างที่บอกว่ามันจะขายเงียบขายไม่ดีแล้วจะมาเริ่มขายดีอีกทีก็น่าจะเป็นสักเดือน6เดือน6ไปยันไปเดือน7อะไรเงี้ยก็เริ่มขายดีไปถึงยันสิ้นปีเลย นะคะก็อันนี้แหละจะเป็นช่วงที่ขายดีช่วงหน้าสปริงกับซัมเมอร์นะรีบไปหาเสื้อผ้ามาขายกันนะคะโอเค เสร็จจบหมดแล้วนะคะ คลิปนี้โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ วันนี้แม่ค้าไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่ค้าต้องทำงานต่อนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ